เพจดังแฉ ผู้ช่วยสสได้ฉีดไฟเซอร์ทั้งครอบครัว ล่าสุดเจ้าตัวโร่แจง จากกรณีเพจ Facebook CSILA ออกมาแฉพฤติกรรมของผู้ช่วยสสรายหนึ่งของจังหวัดชลบุรี หลังพบว่ามีชื่อเจ้าตัวพร้อมครอบครัว เข้ารับฉีดวัคซีนไฟเซอร์ โดยทางเพจระบุว่า ทวงไฟเซอร์ให้ด่านหน้า พวกหน้าด้าน ผู้ช่วยสสงูเห่าชลบุรี ได้ฉีดไฟเซอร์ยกบ้านทั้งครอบครัว คิดดูเอาเองสิครับ ขนาดขี้ข้านักการเมืองกระจอกกระจอกแบบนี้ ยังได้ไฟเซอร์ก่อนหมอด่านหน้า มีหรือที่ครอบครัวของนักการเมือง และพวกพ้องจะไม่ได้ฉีด ตอนนี้หายสงสัยแล้วหรือยังครับ ว่าทำไมบุคลากรด่านหน้าถึงไม่ได้ฉีดไฟเซอร์ เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุด รายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ช่อง 3 รายงานว่าทราบชื่อว่านายณัฐพล เป็นผู้ช่วยสส นายขวัญเลิศ พานิชมาศ สสชลบุรีพรรคก้าวไกล ซึ่งทางผู้สื่อข่าวได้ไปสอบถามนายขวัญเลิศ และได้รับคำชี้แจงว่าตนเองเพิ่งจะทราบเรื่องดังกล่าวเช่นกัน และได้ไปสอบถามนายณัฐพลถึงประเด็นดังกล่าว ได้คำตอบมาว่าไม่เป็นความจริง นายณัฐพลบอกว่ามีเพียงตัวเองเท่านั้นที่ได้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ เพราะไปขอจากเจ้าหน้าที่ให้ช่วยฉีดให้ เนื่องจากทำงานด่านหน้า พบปะประชาชน ทั้งรับแจกสิ่งของ แล้วนำไปมอบให้กับประชาชนผู้ติดโควิด -19 และยังไปช่วยเหลือประชาชนผู้ติดโควิด กับเจ้าหน้าที่กู้ภัย จึงทำให้เป็นกลุ่มเสี่ยง ส่วนข่าวที่ออกมานั้น คาดว่าเป็นฝีมือของนักการเมืองฝ่ายตรงกันข้าม ปล่อยข่าวเพื่อดิสเครดิต หวังให้พวกตนเสียหาย ขณะที่นายขวัญเลิศ ยืนยันว่าหากตรวจสอบแล้วพบว่านายณัฐพลได้รับวัคซีนมาจากทางช่องทางที่ไม่โปร่งใส ก็จะให้ออกจากการปฏิบัติหน้าที่ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com